สวัสดีครับทุกคน ผมได้สั่งข้าวสารมา เป็นข้าวหอมมะลินะครับ มาดูกันว่าเป็นของอะไร นี่เลย ข้าวหอมมะลิประหยัดนะครับ 15 กิโลนะครับ 15 กิโล อันนี้ราคา 300 รวมส่งนะ 390 บาทนะ 390 บาท ราคารวมส่งนะครับ ยุคประหยัดเนาะ เราก็ต้องทานข้าวแบบประหยัดประหยัดแล้วกันเนาะ นี่เลยครับ ข้าวหอมมะลิประหยัดนะครับ แนะนำเลยนะครับ นี่มีของแถมด้วยนะครับ เป็นแมสนะ แมสให้นะ 5 ชิ้นนะ น่าจะ 5 ชิ้น เอ้ย 3 ชิ้น แบบหนาเลยนะ นี่ 3 ชิ้นนะครับ ขอบคุณนะครับ เป็นของแถมนะ ข้าวตราแตงโมนะครับ ข้าวหอมมะลิประหยัดนะครับ ก็ราคาประหยัดนะครับ ซื้อก็ได้นะครับ สวัสดีครับ